สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้มาฮอดแถวใดแถวหนึ่งนี่แหละ อยู่แถวเนาะ โคราชเฮานี่แหละ ตอนนี้บ่าย 3 โมงนี่แหละ เจ้าก็จำบ่ได้แบบเนาะ ทางหน้ามีอันเครื่องบินเนาะ ยนต์นะ ภาษาลาวเป็นยนต์เนาะ เครื่องบิน อันเครื่องบินอันสองหมากปิ้น แล้วก็มี อาจจะมีเจ็ตพร้อมเนาะ ยนต์เก่าก็ว่าแม่น สมัยเก่าพุ้นน่ะ สิแม่นยนต์แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 พุ้นล่ะนี่ รถทัวร์นครไซแอเนาะ ก็ได้มาจอดอยู่ สิแม่นบ่อนขาประจำของเนาะ นครไซแอแล้วล่ะนี่นะเนาะ บ่าย 3 โมงของวันที่ 12 มีนาคม 2023 พ.ศ. 2566 เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจอดให้ลงบ่ หรือว่าจอดซื่อ ส่วนหลายเพิ่นบ่ให้ลงเนาะ ข้าพเจ้านับแต่ได้ออกมาจากอุดรนี่ บ่ได้ลงไปย่างอยู่ลุ่มเลยเนาะ เนาะ กินข้าวกินในรถ เข้าห้องน้ำเพิ่นก็มีห้องน้ำอยู่ทางหลังให้เนาะ ก็ห้องน้ำก็สะดวกสบายพอสมควรเนาะ ก็ถือว่าอยู่นี่ อยู่บ่อนจอดตัวนี้มันก็มีร้านอาหารเนาะ ร้านอาหาร ข้าเจ้าก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนั้น ฟากเบื้องซ้ายมือ ข้าเจ้าก็ถ่ายได้แต่อยู่เบื้องขวามือ เหลียวเห็นนั่นเนาะ มันชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เนาะ พิพิธภัณฑ์เครื่องบินเนาะ พิพิธภัณฑ์เครื่องบินเก่า หรือว่าภาษาลาวก็แบบพิพิธภัณฑ์ยนต์ ยนต์เก่าเนาะ นี่เนาะ มาเบิ่งอันนี้ก็ ทางหน้าเฮาเจ้านี่ก็เป็นถนน มิตรภาพและทางหลวงแห่งชาติหมายเลข2นี่แหละ เนาะ อยู่แถวๆออกมาจากโคราชแล้วเนาะก็ที่แถวๆสิฮอดอำเภอสีคิ้วนี่แหละเขาเจ้าก็ หลับไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่น แวะเข้ามา เนาะสถานีรถ โดยบ่ทันได้อ่าน เพิ่นเขียนว่าเลขภาษาไทยนี่ก็อ่านบ่อยากออก สิแม่นเลข9บ่999บ่หรือว่าอิหยังนี่แหละ หาเบิ่ง การสัญจรของยวดยานพาหนะ เนาะเลาะตามถนนหนทาง เนาะ ส่วนหลายก็แม่นรถขนส่งเด้อเป็นจำนวนหลายรถขนส่งนี่โอ้หลาย ก็ถือว่า มันแสดงเห็นว่า เนาะแสดงถึงว่า มันมีการขยายตัว ทางด้านเศรษฐกิจเนาะการขนส่งนี่ถือว่า มันสะพัดเนาะเครื่องอุปโภคบริโภคหรือว่าเครื่อง ต่างๆในการก่อสร้างหรือว่าเครื่องอื่นๆเนาะ กระแจกกระจายไป จากจุดหนึ่งไปหาจุดหนึ่งเนาะ แสดงว่าเศรษฐกิจนี่มีการขยายตัวมีการสะพัด เนาะหลวงหลายภายมากแล้วเนาะอยู่ประเทศไทยเรานี่ล่ะ เบิ่งเอาแต่ว่ารถขนส่งนี่ล่ะ เนาะรถขนส่งนี่มันหลวงหลายก็ถือว่า มีการสะพัดทั้งเรื่อง เนาะสินค้าต่างๆเท่านั้นแหละเนาะ มีการสัญจรการแจกจ่ายสินค้าต่างๆ เพราะว่าสินค้านี่ถ้าว่าเราเอาปะไว้อยู่เก่ามันก็ ปะไว้สางมันก็บ่มีประโยชน์มันก็ตกเหี่ยเสียหายหรือว่า เบิดคุณไปคันเรามีการสัญจร เอาไปนำใช้เอาไป คันเครื่องก่อสร้างก็เขี่ยวเอาไปปลุกสร้าง ต่างอาหารการกินก็เขี่ยวเอาไปจำหน่าย เนาะหมุนเวียนเวียนไปมาเงินมันก็ พัดสะพัดสะพัดไปสะพัดมามันก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจนี่ขยายตัวว่องไว เพิ่นจอด แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงเนาะบ่ให้คนโดยสารผู้โดยสารมันลง จอด5 นาทีแล้วก็ เพิ่นยังมันออก เอาพอดี6 นาทีเพิ่นก็ออกเนาะ อันนี้เป็นบริษัท199บัสจำกัดเนาะร้านอาหาร สิแม่นเลข9แล้วนี่ ออกแล้วเพิ่นจอดประมาณ5-6 นาที เนาะ นี่ สิออกเดินทางต่อ เนาะ เข้าสู่ถนน มิตรภาพทางหลวงแห่งชาติหมายเลข2อยู่นี่จะเห็นมีเรือพร้อมด้วยเด้อ เพิ่นเอาเรือเก่ามาเฮ็ดที่โออันนี้เพิ่นต้องเก็บเอาพิพิธภัณฑ์ อันเรือเก่ายนต์เก่า เครื่องบินเก่าต่างๆรถเก่าต่างๆเนาะมาเก็บไว้เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ เดินทาง ต่อไปต่อไปเนาะ นี่มันอำเภอหยังก็สิ ซอกๆเบิ่งก่อน เนาะ ออกจากนครราชสีมามาประมาณน้อยหนึ่ง เขาเจ้าก็บ่จำเพราะว่ามันนอนไปแป๊บหนึ่งอะนะหลับไปแป๊บหนึ่ง บ่ฮู้ว่าแม่น ฮอดไสแล้ว กิมซุนไอสีคิ้วโอ้อำเภอสีคิ้วนครราชสีมา ฮอดอำเภอสีคิ้วแล้วอำเภอสีคิ้วหมายถึงอำเภอที่ติดกับอำเภอเมือง เนาะ นครราชสีมาล่ะถือว่า อำเภอในเมืองนครราชสีมาแล้วต่อออกมาก็เป็นอำเภอสีคิ้ว เนาะอำเภอสีคิ้วก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ว่าเจริญรุ่งเรืองเช่นกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่ามันต่อออกมาเด้บ่ต่างกับเทียบเนาะ คันเทียบบ่ต่างกับกรุงเทพมหานครกับรังสิตนั่นแหละกับปทุมธานีอย่างนั้นแหละ อำเภอสีคิ้ว ต่อไปก็จะไปฮอดอัน ไปเห็นทางด่วนเนาะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข6ข้างหน้านี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าก็สิทันได้เห็นบ่หรือบ่ คือเขาเจ้า เบิ่งไปข้างหน้าก็สิได้เห็น วันนี้จะเห็นบ่อนเพิ่นอันนั้นเนาะ สับอันรูป เอาหินมาสับเนาะ เฮ็ดเป็นลวดลายรูปอันนั้นต่างๆ ส่วนหลายเป็นรูปพระพุทธเจ้าเนาะ รูปอันท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็รูปอันสิงโตเนาะ แล้วก็รูป ส่วนหลายเป็นรูปพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธรูปหั้นแหละ แล้วก็มีรูปไก่รูปหยังเป็นสัญลักษณ์เนาะ ส่วนหลายแม่นตามเบิ่งแล้วได้เห็นแล้วเนาะ ท่านผู้ชมได้เห็นแล้ว ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 หั้นน่ะ พู้นสูงคือกับอันขัวนี่ คือกับสะพานเนาะ กับสะพานนี่แหล้ว ถือว่ายังบ่ได้ใช้เทื่อ เพิ่น โตนี้มันสร้างสำเร็จมาได้ อยากว่าบ่แม่น 4 ปีแล้ววะ ก่อนโควิดพู้นเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ใช้ เพราะว่ามันอันแถวสระบุรีเพิ่นยังสร้างบ่แล้วเนาะ เนาะ เบิ่งอันเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นี่นะ เจอกันแล้วหนทางอันมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 นี่ละแม่นไปลอดก้องแล้ว ลอดก้องทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 แล้วบัดนี้นะ ที่จริงอันทางหลวงแห่งชาติมิตรภาพนี่ มันมีมาแต่โดนแล้วเนาะ แล้วทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 เพิ่นก็มาสร้างอันตั้งเสา ตม. อยู่ทางกลาง ระหว่างกลางเส้นทางเบื้องไปกับเบื้องกลับเนาะ ก็เลยกลายเป็น ກໍເລີຍກາຍເປັນວ່າ ອັນຖະໜົນອັນມິດຕະພາບທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 2 ຢູ່ກ້ອງ ຢູ່ກ້ອງພາສາລາວເນາະ ຢູ່ໃຕ້ ພາສາໄທກໍຢູ່ໃຕ້ ອັນນັ້ນ ທາງດ່ວນມໍເຕີເວໝາຍເລກ 6 ເນາະ. ເບິ່ງໄປຍາວໆ ຊົມໃຫ້ເບິ່ງຍາວໆເດ້ ເພາະວ່າມັນເປັນຈຸດຊົມວິວທີ່ວ່າສວຍງາມນະ.